ค่ะ วันนี้เราพามาชมนะคะ ดอกไม้สีขาวอมชมพูนะคะ ออกดอก บานสะพรั่งนะคะ ชื่อของเขาก็เรียกว่าว่านรางเงินนะคะว่าน เมตตามหานิยมนะคะ ถ้าบ้านไหนปลูกว่านรางเงินแล้วออกดอกนะคะ มีความเชื่อว่า ท่าน กำลังมีโชคลาภนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกเขาจะ บานออกทางสี่ทิศนะคะ ว่านรางเงินนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับว่านสี่ทิศนะคะ สวยงามมากนะคะ ว่านรางเงิน นะคะเขาจะ <coughs> ชอบน้ำนะคะชอบน้ำเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ก็ จะไม่ชอบน้ำขังนะคะ จะอยู่ในแสงแดดรำไร การขยายพันธุ์ นะคะการปลูก เราจะสังเกตเห็นว่า จะมีหัว อยู่ใต้ดินนะคะ หัวของเขาจะใหญ่คล้ายๆกับหอมหัวใหญ่ นะคะ การปลูกก็ไม่ยากเลยนะคะ นำหัวเขาไป เพาะชำในดินนะคะส่วนดินที่ใช้ปลูกก็สามารถใช้ดินถุง นะคะที่เราซื้อ7ถุง100 บาทนะคะ ปลูกได้เลยนะคะ ทีนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านสมุนไพรนะคะ สรรพคุณของเขาเนี่ย ว่านรางเงินตัวนี้ จะใช้รักษาฝีทุกชนิดเลย นะคะ โดย นำส่วน หัวที่อยู่ใต้ดินและลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ นำมาฝน ทาตรง ที่ ฝีเกิดนะคะ ก็จะรักษาหายได้ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ให้ทั้งเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยม และก็มีสรรพคุณทางสมุนไพร ก็เป็นต้นไม้ที่ควรนำมาปลูกนะคะเพราะเจ้าของตัว ก่อนที่จะนำมาปลูก นะคะก็ศึกษาว่า เมื่อเขาออกดอกเขาจะให้โชคลาภ ก็เจอกับตัวนะคะ เขาจะ ออกดอก แล้วบอก เราว่า เรากำลังจะมีโชคนะคะ พอ1อาทิตย์ผ่านไป ก็มีเรื่องของ คำสั่งเลื่อน ตำแหน่งหน้าที่การงานเข้ามา อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ดอกเขา น่าจะอยู่ได้ไม่เกิน2 สัปดาห์นะคะ เหมือนกับช่อดอกตัวนี้ นะคะเขาออก แป๊บเดียว นะคะ ก็เหี่ยว วันนี้ก็ พามาชมดอกไม้สวยๆยามเย็นนะคะ